โอ้ยขาอวบๆจ้า
ครับ แกงหวานๆครับพี่น้อง
แม่นจ้ะอุ้ยดอกนี้เนาะ โอ
ดอก้สวยๆเลยอุ้ยขาเบิ่งครับพี่น้อง
ย อวบแฮงเนาะอู้ดอกนี้เอาบ่ได้ดอกพ่อกอง
เอาบ่ได้เอาบ่ได้ก็เอาไว้
เด้อพ่อกอง หึ
นอนทั้งใดครับ
หึ
อู้ดอกหน่อยหลายครับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อจ้ะอุ้ยเพิ่นมีลูกอยู่เด้อพ่อกอง
ห่างๆบ่
พู้น เพิ่น
ใส่เปิดไปไหมอันนี้เพิ่นเอาบ่ได้ครับผมถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งว่า เพิ่นดอกใหญ่ดอกน้อยส่ำใดเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมช่องแม่ของพากินจ้ามื้อนี้พอกันในเสาร์วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า หลังจากที่บ่ได้พ้อหน้ากันน่าสิเป็นเดือนเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผมเป็นเดือนเด้อพี่น้อง
<laughs> จ้าบ่ได้เลาะป่าเลาะ เขาเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะมื้อนี้ก็ลองมาเลาะเบิ่งพี่น้อง
แม่นครับผมมื้อนี้ลองมาเลาะเบิ่งพิกัดเฮากะป่าปะนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
จ้า ไป ไปเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังเกิดมาส่องเบิ่งพี่น้องไป
แม่นครับผม แต่ทางป่าบันสงหอมเพิ่นก็เก็บเห็ดผึ้งแดงซี่แน่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มากันหลายคนครับผมสี่ห้าคน เอาไปลุ้นกันเบิ่งครับว่าป่าปะนองเม็กเฮา สิยังพอมีเห็ดบ่ ไปกันครับผม
แล้วพี่น้อง ดอกแรกแหกมันเนาะพ่อกองเนาะ
ผึ้งแดงซี่
ป๊าดจ้ะ อุ้ย
เท่าละ
บังจ้ะ เนี่ยพี่น้องดอกกำลังงามๆเลยจ้ะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยพูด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 
ย
กำลังงามอีหลีเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นอู้ดอกงามนะ
โอ้ยขาอวบๆจ้า
ฮะบ่ได้พ้อหน้าพ้อตาบ่ได้ได้ยินเสียงกันดนเนาะ
จ้าบ่ได้เข้าป่าดนเด้อพี่น้อง
ครับพี่ตรง แม่นครับผมหาลองมาเบิ่งครับมื้อนี้ ลุ้นนำกันไปเบิ่งครับว่าสิ โศกมันอีกบ่ อ้าวดอกสวยๆเลย
พ่อโอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
งามอยู่เด้อจ้ะแต่ว่า
สงสัยแม่โปเพิ่นเนาะ
จ้าแม่นจ้ะ
แม่งนี่เจาะนี่ ครับพี่น้อง ดอกน้อยๆนี่ เอาบ่ได้เด้อครับนี่เด้อ กำลังออกครับพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องแม่
อุ้ย
กำลังออกอีกจ้ะ โอ
ดอก้สวยๆเลยอุ้ยขาเบิ่งครับพี่น้อง
ย อวบแฮงเนาะอู้ดอกนี้เอาบ่ได้ดอกพ่อกอง
เอาบ่ได้เอาบ่ได้ก็เอาไว้
อืม
ป่าบ้านน้องเมฆเด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะเพิ่นกำลังออก
เบิ่งแหน่ดอกน้อยๆก็มีนะครับอย่าไปปกเด้อแม่กองแล้วเพิ่นสิเน่า
จ้ะ
พี่ทั้งสิอีกลองมาเบิ่งครับพี่น้องบ่ได้เลาะดนทั้งสังหอมก็ บ่ได้ไปเนาะแม่กองเนาะ
พี่น้องเพิ่น จ้ะพี่น้องเพิ่นก็เก็บอยู่นะ
เพิ่นก็มีอยู่ครับทั้งสังหอมแต่ว่าพ่อกองกับแม่กองบ่ได้ไปเด้อครับ เลยลองมาเลาะทางผีก่อนทางน้องเมฆเนาะ
อืม
นี
ดอกงามแฮง่จ้ะ
นี่คือจังซี่นี่
เอาได้อยู่บ่พ่อกองนี่
นี่ได้อยู่สองดอกนี่
เอาอีกเนาะ
แต่ว่าทางพุ่นนี่เอาบ่ได้เด้อสองดอกทางพุ่นเอาสองดอกทางนี้ เอาไว้เป็นใหญ่ก่อนเนาะมื้ออื่นน่าจะพอดี
แม่นจ้ะ มื้ออื่นนี่พอดีแล้ว เพิ่นสิใหญ่ขึ้น
เริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วครับผึ้งแดงซี่เด้อครับ
ปลากระซุ่มดีเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นเอาลุ้นกันเบิ่งเด้อครับว่าสิได้ พอกองก็มีกองสิได้พ่อแกงบ่มื้อนี้
พออีกแล้ว
อุ้ย
วันนี้ก็มากันสี่หาคนเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นมา
มากับสาวเพ็ญศรีจ้ะ
หลายครับผม
โอ้
สี่ห้าคนสาวเพ็ญศรีก็มาอุ้ยขาไหมเบิ่งนั่นไกลไหมก็
ย มึงแน่ล่ะพี่น้อง พี่พี่เขาก็ ดอกพี่ดอกพี่ก็งามจ้ะ
ใส่
เป็น
โอ้เพิ่นกำลังออกครับพี่น้อง
กำลังออกมาอีกเหรอ ชึบโอ
ที่เป็น้น้อยๆก็มีแน่เนาะแม่กองนะแต่ว่า
ย จ้ะ
เขาเอาบ่ได้เนาะ
จ้า
ทางพี่ดอกสามดอกเนาะ
จ้า โอ้ย ขากำลังงามๆเลย
อุ้ย สวยงามมาก
โอ้ยลูกคนขึ้นมานำมัน
นี่ บ่เป็นหยัง
จ้ะ
นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่ เบิ่งนี่เบิ่งนี่ แกงหวานๆครับพี่น้อง
แม่นจ้ะโอ้ยดอกนี้เนาะ ขาเพิ่นยาว
งามขนาด ครับพี่น้อง อันนี้เก็บบ่ได้ครับผม ดอกเพิ่นยังหน่อยอยู่ครับ รุ่นนี้ยังมีหลายอยู่เด้อพี่น้องกำลังออกใหม่ครับผม ผึ้งแดงซี่
ออกเนาะ
ดอกกำลังหวานครับพี่น้องครับนี่
แม่นจ้ะแกงหวานเด้อรุ่นนี้
ใช่เลยข้าวแกง ไก่แล้วบ่โอ้ยรุ่นพี่ครับพี่น้อง
แกงหวานจ้ะ
รุ่นแกงหวานครับพี่น้อง
แม่น พูด
กู้ขายาวเนาะ
จ้ะตองหนาเนาะ
แม่น หน่อยเนาะแม่กองเนาะ
พี่น้อง ดอกหน่อยแห้งเอาดอกซ้ำเอาได้จ้ะพอดีแกงหวานเนาะ
แม่นเอาซ้ำ ซ้ำแกงหวานครับพี่น้อง
โอ้ย
นี่ดอกน้อยๆนี่เอาบ่ได้ครับผม
จ้ะเอาไว้เพิ่นใหญ่นะพ่อกองเนาะ
คุณจ้างพุ่นอีกเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ได้ดอกนึงเนาะ
จ้ะ
นี่ กำลังงามๆครับพี่น้องกำลังออกใหม่ครับผม
จ้ะ
ครับพี่น้อง กำลังงามๆนี่เลยเนาะ
แม่นจ้ะ อืมเพิ่นอยู่นำกัน
โอ้ดอกงามครับ อารุ่นกันไปต่อครับผม
เพิ่นบานโอ้ยแต่ว่าแกงได้อยู่จ้ะโอ้ย
แม่โปเพิ่นนี่
<laughs> จ้ะ เดี๋ยวส่งให้ดูมันดอกงาม
แดดส่องเนาะวันนี้
จ้ะ
โอ้ยขาจุกปุกครับ
แกงหวานจ้ะรุ่นนี้
นี่ดอกน้อยๆไหม
ใส่
เอาไปเลยใส่ไปไหม
เอาบ่ได้เลยพ่อกอง
นั่นน่ะ เนี่ยเอาไปทางพุ่นบ่
เอาเพิ่นไว้ จ้ะ
เอาพี่เอา
โอ้ดอกนี้บ่ได้เนาะพ่อกองเนาะ
เอาบ่ได้ครับผม
จ้ะเอาดอกนี้
โอ้เป็นคู่ แกงหวานครับรุ่นนี้
แม่นจ้ะ
กำลังงามๆเนาะ
จ้ะ
นี่ดอกงามๆอันนี้เอาบ่ได้เนาะ
จ้า
นี่ เอาดอกใหญ่เอา
ย่างแห้งก็บ่ได้เด้พี่น้อง
ดอกน้อยแห้ง
ย้าน เหยียบเพิ่นจ้ะเพราะว่า
นี่ดอกน้อยๆพี่น้อง
พี่น้องดอกนี้พ่อกอง
นี่ดอกนี่ โอ้งามอยู่ซ้ำนี่ แกงหวานเนาะ
<laughs> เฮ้ยหลุดมือ
กำลังดอกงามๆครับพี่น้อง
ใช่แล้วพ่อกอง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบียนก่อน
พ่อกองอย่าเหยียบเด้อ
เอา อืม
อันแม่ง แม่งเจาะเพิ่น
อืมแม่งเจาะ แม่มันก็อยากกันอู้พี่น้องเบิ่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 งครับผม อุ้ย
อื
เอาทางคุณก็พอเฮ็ดกันครับพี่น้องมันดอกน้อยมันม่วนเลย
ม เพิ่นม่วนเนาะ อู้เอาบ่ได้เด้อพ่อกอง
ทางทางใต้ครับ อู้ดอกน้อยหลายครับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ไก่ขอนไหม
อุ้ย มันพี่น้องเพิ่นไปหลีอยู่
เอาหลีไปไหนก็นำเอาคือเก่า
พี่อีก
อู้ อู้ดอกนี้งามเลย
อืม
นี่สวยๆเลย
จ้ะ
อันนี้เอาไปได้ครับผมเอาลุ้นกันต่อไปครับผม บ่เห็น
บ่เห็นเพิ่น
บ่เห็นเพิ่นเนาะ
จ้ะอยู่ใกล้ๆกัน
เอาฝากกันอีกแล้วครับพี่น้อง
หาไกลๆกัน
ดอกงามๆเนาะ อีกมื้ออื่นหรือว่ามื้อฮื้อน่าจะพอดีเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นจ้ะ อืม
เบิ่งเด้อพี่น้องพอเฮ็ดพอเฮ็ดนำกันพุ่น หลายๆคนเนาะครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอาบ่ได้ครับผมถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งว่า เพิ่นดอกใหญ่ดอกน้อยส่ำใดเนาะ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วป้าบ้านน้องเมฆครับ กองพออีกแล้ววะ
อ๋ออีกจ้าแต่ว่าเพิ่น ดุมเดียวกันเนาะ
ขาจะปลุกสวยๆเลย เรียงกันเลย เพิ่นบ่ได้อยู่ไกลกันเนาะ
แม่นจ้ะ อืมแกงหวานแกงหวาน
ทำนี่ละส่วนมากก็ทำนี่แหละพอดีแกงหวานนี่ดอกนี้งาม
อืม
อู้ยเบิ่งขา งามเลยครับ
อืม
ผีทั้งผีแล้วนะ นี่ ดอกสวยๆ
อืม จ้ะ
ครับพี่เห็นดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะอุ้ยเพิ่นมีลูกอยู่เด้อพ่อเกาะ
ห่างๆบ่
พู้น เพิ่น
ใส่เปิดใบใหม่ขึ้นมา
ดี
โอ้นะ ไหวเป็นไงเนาะ
จ้า
นี่ก็จะได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านเด้อครับพี่น้องบัดนี้ พาพี่พาน้องมารอเก็บเห็ดเนาะครับมื้อนี้เนาะ เอาไปเบิ่งกันครับว่าพวกน้องแม่กล่องสิได้เฮ็ดพอแกงหรือบ่ ไปเบิ่งกันครับผม
มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดบ่ได้หาโดนพี่น้องเอ้ยยังโศกหมานอยู่จ้ะพี่น้องถือว่าหมานอยู่จ้าเพราะว่าเห็ดป่าบ้านน้องเมฆนี่เห็ดผึ้งแดงสีก็กำลังกำลังมีแต่ดอกน้อยๆพี่น้อง
แต่ก็มีดอกแม่โปเพิ่นอยู่นั่นนะ <laughs> สองสามดอกนะ
จ้า ดอกน้อยๆก็ก็บ่หลายเนาะพ่อของเนาะ
แม่นดอกกำลัง
แต่ว่าก็กำลังออกจ้ะ
น้อยๆครับผมกำลังออกใหม่เนาะน่าจะบ่เกินสี่ห้ามื้อเนาะ
จ้า จ้ะ ก็ถือว่าหมานพอได้แกงอยู่จ้ะแกงแล้วก็สิประมาณสองถ้วยเนาะพ่อของเนาะ
แม่นครับผม
จ้าผลงานนี่แม่กองกับพ่อกองก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมคลิปช่องแม่กองพาหากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่กองกับพ่อกองเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมโดยรวมเฮามื้อนี้ก็ถือว่าสุกมันพอได้แกงอยู่ครับ เห็ดป่าบ้านหนองเม็กกะกำลังสิเริ่มออกใหม่นะครับเนาะ อากาฝากไว้น้ำพี่น้ำน้องอยู่ครับผมสำหรับคลิปประจำวันเสาร์ที่สิบแปดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง ก็บ่ได้พอกันโดนเนาะ อ่ะก็เรื่อยๆครับผม ก็ พอไปสำนี้ซะก่อนครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ